ตนเอง เพราะหลวงตาก็แก่แล้วเวลานี้อายุกำลังจะก้าวเข้าแปดสิบเจ็ดปี ก็ไม่มีที่ไหนๆละไอ้เรื่องพระที่อายุถึงแปดสิบปี นี่เป็นแปดสิบเจ็ดปีก้าวขึ้นบนธรรมาสน์เทศ ไปทุกแห่งทุกหนเกือบจะทั่วประเทศไทยและเวลานี้ ในการ <coughs> ช่วยชาติคราวนี้เรียกว่าเทศมากมายจริงๆนี่ก็ได้อุตส่าห์มาสงเคราะห์พี่น้องชาวพุทธเรา เมื่อได้มาเห็นสถานที่ <coughs> ที่ทำงานเป็นความสะอาดสะอ้านความสุจริตยุติธรรมการทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความสะอาด ทางความหน้าที่การงาน อย่างนี้เป็นสิ่งที่ทางพระพุทธศาสนามีความชมเชยสรรเสริญเป็นอย่างมาก ขอให้พี่น้องชาวไทยเราซึ่งเป็นลูกชาวพุทธ ได้ปฏิบัติตนด้วยความสะอาดทางกายวาจาใจ <coughs> หน้าที่การงานทุกอย่างขอให้เป็นไปด้วยความสะอาดสุจริตยุติธรรม จะเป็นความร่มเย็นเป็นสุขต่อตัวเองและส่วนรวมทั่วๆไป <coughs> ผิดกับการทำความสกปรกโสมมต่อชาติบ้านเมือง ด้วยการทุจริตผิด โลกมนุษย์ทั้งหลายเขาทำกันอย่างนั้นเป็นเรื่องเสี้ยนเรื่องหนามต่อตนเอง ต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อพระพุทธศาสนา <coughs> ทางพระพุทธศาสนา รังเกียจเอามากทีเดียวเรียกว่างานสกปรก งานหาเงินหาทองหาด้วยความสุจริตยุติธรรม ได้มากี่บาทกี่สตางค์เป็นคุณค่า เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่การเสาะแสวงหาจากด้วยความทุจริตผิดธรรมทั้งหลายด้วยความสกปรกโสมมเช่นการหลอกลวงต้มตุ๋นรีดไถประเภทต่างๆคดโกง เอาทุกแง่ทุกมุมนี่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการสร้างความสกปรก แล้วก็บาปกรรมติดตามไปกับความสกปรกนั้นด้วย แล้วสร้างมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างฟืนสร้างไฟเผาไหม้ตนเอง <coughs> ให้เดือดร้อนทั้งภายในจิตใจ ในโลกนี้ก็เดือดร้อนอยู่ภายในจิตใจเรียกว่าตกนรกทั้งเป็นสำหรับบุคคลผู้ทำความชั่วช้าลามก ทำความสกปรกโสมมแก่ชาติบ้านเมือง จึงเป็นเหมือนกับฟืนกับไฟเอาไปเผาทั้งบ้านทั้งเมืองเผาทั้งตัวเอง งานการทั้งหลายเป็นเรื่องฟืนเรื่องไฟเผาไหม้ทั้งนั้นงานเหล่านี้ผลเหล่านี้ได้มาไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย จะพาเจ้าของให้ล่มจมได้ด้วยงานสกปรกโสมมเรียกว่างานทำบาปทำกรรมต่อตนเอง <coughs> นี่ทางพุทธศาสนาท่านตำหนิเอามาก สำหรับเราเป็นชาวพุทธทุกๆคนขอให้ฟังเสียงพระพุทธเจ้า เพราะสิ่งที่รับรองความ ผิดความถูกมีอยู่มาเป็น กี่กับกี่กันแล้ว เช่นบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน <coughs> สัตว์ประเภทต่างๆที่เสวยกรรมตามอำนาจแห่ง ความดีความชั่วของตนที่สร้างมานั้นมีมากมายก่ายกอง สิ่งเหล่านี้ <coughs> เป็นผลขึ้นมาจาก <coughs> การทำดีและการทำชั่ว การทำดีเป็นผลให้เกิดความสุขเย็นใจได้มามากมาน้อยก็ชุ่มอกชุ่มใจไม่ได้เหมือนกับได้มาจากการทุจริตเป็นความสกปรกโสมมแก่ตัวเอง แล้วก็เป็นฟืนเป็นไฟแก่ตัวเองด้วย <coughs> เนี่ยการ สร้างเหตุนี้เป็นของสำคัญมากเรื่องผลรอรับจากเหตุ ไม่มีเหตุผลเกิดขึ้นไม่ได้การทำชั่วจะบีบบังคับไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมบีบเท่าไรก็ยิ่งเป็นการบีบบังคับตัวเองให้ ทำชั่วช้าละมกและหาบบาปหาบกรรมเข้ามาสู่ตัวเองเผาลนให้มากมายยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ สถานที่อยู่ของคนประเภททำบาปทำกรรมนี้ท่านบอกไว้แล้ว เป็นลงถึงแดนนรกทีเดียว <coughs> แดนนรกท่านก็แสดงไว้เป็น เป็นเป็นจุด เป็นที่เป็นฐานเป็นขั้นเป็นภูมิ <coughs> อย่างนรกท่านแสดงเอาไว้ ผู้แสดงนั้นพึงทราบเถิดว่าคือศาสดาองค์เอก <coughs> พระพุทธเจ้าพระองค์ใดมาตรัสรู้ขึ้นมาตรัสรู้แล้วเป็นศาสดาองค์เอกทรงรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง มาแสดงเอาไว้เช่นท่านบอกว่านรก นี่ก็แจ้งให้เราทั้งหลายได้ทราบนรกไม่ใช่ของดี คือฟืนคือไฟแห่งกรรมทั้งหลาย ไฟของกรรมกับไฟในเตาเราผิดกันมาก ไฟในเตาเราร้อนตามสภาพตามธรรมดาของโลกที่รู้ที่เห็นที่สัมผัสสัมพันธ์กัน แต่ไฟนรกนั้นไม่ได้เป็นอย่างนี้ มากมูลให้ผลเดือดร้อนยิ่งกว่านี้หลายร้อยเท่าพันทวี แล้วเวลาไปตกนรก <coughs> หลุมที่หนึ่งซึ่งเป็น หลุมที่หนักมากที่สุด ท่านก็แสดงเหตุเอาไว้ว่าเกิดจากการทำลายคือฆ่าบิดาหนึ่ง ฆ่ามารดาหนึ่ง ฆ่าพระอรหันต์หนึ่ง แล้ว และทำลายพระพุทธเจ้าแม้ไม่ตายก็ตามหนึ่ง ยุยงให้สงฆ์แตกกัน สงฆ์มีความพร้อมเพรียงสามัคคีด้วยการประพฤติปฏิบัติดีในธรรมวินัย ไปยุแย่ก่อกวนให้ท่านให้พระสงฆ์นั้นแตกแยกจากกันเป็นฝักเป็นฝ่ายลงไปนี้เป็นกรรมห้าประเภทด้วยกัน กรรมห้าประเภทนี้ท่านยังประกาศย้ำเข้าไปอีกว่า <coughs> หากว่ายังพอมีสติสตังระลึกได้ บ้างอยู่แล้วขออย่าทำเป็นอันขาดนี่คือท่านประกาศย้ำเข้าไปในกรรมที่ เป็นทุกข์มากที่สุดและเสวยกรรมนี้ก็นานเป็นกัปเป็นกัลป์ <coughs> กว่าจะได้พ้นจากนรกจากกว่าจะได้พ้นจากกรรมประเภทนี้ขึ้นมา เสวยกรรมอยู่ในนรกนั้นเป็นเวลาหลายกัปหลายกัลป์คำว่ากัปหนึ่งกัลป์หนึ่งนั้นนานแสนนาน <coughs> พรรณนาไม่ได้ท่านยกข้อเปรียบเทียบเอาไว้ เราไม่อาจจะนำมาพรรณนาให้ เสียเวลาจนเกินไป <coughs> ฟังแต่ว่ากัปกัลป์เป็นสิ่งที่นานที่สุด นี่พวกประเภทที่ทำบาปทำกรรมอันหนักห้าประการนี้ จะต้องลงในนรกหลุมนี้แน่นอนไม่เป็นอื่น ถัดจากนั้นขึ้นมาก็ ฆ่าสัตว์หรือฆ่ามนุษย์ทั่วๆไปและฆ่าสัตว์ที่มีบุญมีคุณ ฆ่าสมณะชีพราหมณ์ทั่วๆไปไม่ใช่พระอรหันต์อันนี้เป็นกรรมที่ลดลงมาจากนั้นบ้างเล็กน้อย แล้วก็ต่อไปก็ฆ่าสัตว์ทั้งหลายทำความชั่วช้าละมกต่างๆกี่ประเภท กรรมที่ได้รับก็เข้าสู่ตัวของผู้ทำผู้ทำ ครั้นเวลา ไปสู่สถานที่ก็ไปที่เหมาะสมกับกรรมชั่วของตน นรกหลุมที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ จนกระทั่ง <coughs> ถึงยี่สิบห้าหลุมนี้สำหรับบรรจุ คนที่สัตว์ที่ทำบาปทำกรรมหนักเบามากน้อยเป็นลำดับลำดามาขึ้นมาจนกระทั่งถึงหลุมยี่สิบห้า <coughs> นี่ทางนรกท่านก็แสดงไว้อย่างแจ่มแจ้งจะมีใครผู้ใดผู้หนึ่งอำนาจเหนือฟ้าเหนือแผ่นดินหรือเหนือโลกนี้ไปลบล้างไม่ได้เลยเพราะเป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกๆพระองค์ <coughs> ทรงรู้ทรงเห็นแล้ว ลบล้างไม่ได้ด้วยนั้นนำมาสั่งสอนสัตว์โลกให้ระมัดระวัง สิ่งเหล่านี้จะเป็นภัยต่อผู้ทำเท่านั้นผู้ไม่ทำไม่เป็น นี่พูดถึงเรื่อง <coughs> ทางความชั่ว นรก ยี่สิบห้าหลุมสำหรับบรรจุคนทำความชั่วช้าลามก <coughs> ที่นี่ฝ่ายดีตั้งแต่มนุษย์มนุษย์เหล่านี้ขึ้นไปมนุษย์เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งกรรมดีมีวาสนาบารมีสร้างคุณงามความดีในมนุษย์นี้ตายแล้วก็ไปสวรรค์ นี่เป็นประเภทหนึ่งประเภทที่สอง <coughs> ก็ขึ้นไปสวรรค์แล้วก็เป็นชั้นๆขึ้นไปสวรรค์ท่านกล่าวไว้มีหกชั้นด้วยกัน ตั้งแต่จาตุมขึ้นไปถึงปรินิมมิตวสาวดี นี่คือสวรรค์หกชั้น <coughs> ได้รับความสุขความเจริญและอายุยืดยาวนานต่างกันเป็นลำดับลำดับ เหมาะสมกับเทวดาชั้นนั้นๆจากนั้นก็เป็น พรหมโลกสิบหกชั้น พรหมโลกสิบหกชั้นนั้นสูงกว่าสวรรค์ขึ้นไป พอ จากพรหมโลกแล้วก็ถึงนิพพานนี่เป็นคำของศาสดาท่านทรงสั่งสอนไว้อย่างถูกต้องแม่นยำ กลัวสัตว์ทั้งหลายจะไม่มีทางเดินจะเดินสุ่มสี่สุ่มห้า <coughs> ทำบาปทำกรรมตกนรกหมกไหม้ไปเสียโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวท่านจึงสอนเอาไว้ <coughs> ให้เราทั้งหลายนี่เป็นชาวพุทธขอให้รู้เนื้อรู้ตัวอย่าเห็น